รู้จัก สีสำราญ คำเรียกส้วมของสาวชาววังยุคกรุงศรีอยุธยาต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ยุคนี้ถ้าใครบอกว่าจะไป สีสำราญ หรือ สรีรอสำราญ คนฟังคงทำหน้างงๆ แต่ถ้าย้อนไปสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สาวชาววังจะคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างดี เพราะมีความหมายถึง ส้วม เป็นสถานที่ที่ผู้หญิงเข้าไปขับถ่ายทั้งหนักและเบา เรื่องส้วมและการขับถ่ายในสังคมไทยนั้น ม.นฤทัย ชัยวิเศษถ่ายทอดไว้ในหนังสือ ประวัติศาสตร์สังคมว่าด้วยส้วมและเครื่องสุขภัณฑ์ในประเทศไทย เล่าถึงพัฒนาการของส้วมและการขับถ่ายในยุคต่างๆ รวมทั้งคำที่ใช้เรียกส้วมและการขับถ่ายที่แตกต่างหลากหลายไปตามสถานภาพ ถ้าจะไปอุจจาระหรือไปปัสสาวะชาวบ้านก็จะบอกว่า ไปทุ่ง ไปท่า หรือ ไปป่า ส่วนพระสงฆ์ก็จะไป เวจจอ สะกดเวจอ หรือเวจจอ ก็ได้ คำนี้มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงอธิบายว่าคำนี้หมายถึงสถานที่ขับถ่ายของพระสงฆ์ในวัด โดยดูจากคำว่า วัดจอกุฏิ แต่แผลง วัดจอ เป็น เวจจอ อีกคำที่ใช้เรียกคือ ฐาน มาจากคำว่า ฐาน ในภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งต่อมาเวจจอกับฐานกลายเป็นคำที่ชาวบ้านนำมาใช้เรียกสถานที่ขับถ่าย ส่วนคำที่ใช้เรียกสถานที่ขับถ่ายของกษัตริย์และเจ้านายชั้นสูง ที่เราน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างก็คือ บังคน มีการใช้คำนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเป็นอย่างน้อย พิจารณาได้จากการพบคำนี้ในวรรณคดีเรื่องต่างๆ อย่างลิลิตพระลอที่สันนิษฐานว่าแต่งขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ม.นฤทัยบอกว่าอีกคำที่นิยมใช้ในวังคือ สีสำราญ หรือ สรีรอสำราญ บางครั้งเขียนว่าสอรีสำราญหรือสีสำราญ ที่มาของคำนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงอธิบายว่า สำราญ เป็นคำมาจากภาษาเขมรหมายความว่าทำให้เบาดังนั้นสีสำราญหรือสรีรอสำราญจึงหมายความว่าทำให้ผู้หญิงเบาซึ่งหมายถึงส้วมของผู้หญิงนั่นเอง สีสำราญเป็นคำที่ปรากฏมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม อธิบายถึงสถานที่ตั้งของสถานที่ขับถ่ายในวังยุคนั้นว่า ประตูอุดมคงคารหัสน้ำเข้าท้องสะแก้วหนึ่งแล้วมาถึงประตูจันทวารมรณาภิรมย์อยู่ท้ายสีสำราญที่ถ่ายอุจจาระฝ่ายใน คำว่าสีสำราญใช้กันเรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เห็นได้จากในหมายรับสั่งและในวรรณคดีสมัยนั้น เช่นหมายรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เรื่อง ยกประตูพระบรมมหาราชวัง มีข้อความตอนหนึ่งว่า ประตูที่สามริมสีสำราญหลวงพรหมบริรักษ์สนมขวาทำ นอกจากนี้พระยาอนุมานราชธนยังเคยเล่าว่าในหอพระสมุดก็เคยมีป้ายห้องเขียนว่า สรียสำราญ เรียกห้องน้ำด้วยเช่นกัน